สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่องเก้งอดิศักดิ์ครับผู้จัดการการแสดงซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ วันนี้เราอยู่ที่ผาม่าน เมาท์เทนวิว นะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับกับผาม่าน เมาท์เทนวิว เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับ มีรถให้ขับเล่นด้วย อันนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ก็จะมีป้ายอยู่ด้านหน้านะครับ นี่เลย มีกำแพงให้เราถ่ายรูปสวยๆนะครับ อยู่ด้านหน้าเข้ามาถึงเราก็จะเจอกับ ห้องน้ำนะครับ จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ จุดนี้ คิดว่าน่าจะเป็นจุด กางเต็นท์ นะครับ มันจะเป็นห้องน้ำรวม เอาแบบสดๆเรียวๆเลยนะครับ ห้องน้ำชายหญิงแยกกันนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่พักผ่อนด้านบน พบกับห้องแรก อันนี้จะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ มีพื้นที่กว้างเป็นลานหญ้าครับสะอาด ครับ อยู่ใกล้กับห้องน้ำรวมนะครับ ก็จะมีป้าย ให้เราเช็คอิน ด้านหลังจะเป็นวิว ผาม่านนะครับ สวยมากเลยครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมามีหมอกด้วยนะครับ มีนาข้าว ฝั่งด้านนี้ก็จะมีสระน้ำ ด้านขวานะครับเข้ามาใช่ไหมครับ มีสระน้ำ อันนี้จะเป็นห้องพักที่เราพักวันนี้นะครับ เป็นสองห้องนอนห้องน้ำ สะอาดครับยังใหม่อยู่เลย กลางคืนเราก็มีเครื่องเสียงนะครับ บริการมี อาหารมีเครื่องดื่มนะครับ สามารถมาได้ พักได้ สี่ถึงห้า คนนะครับ มีที่นอนเสริมเบาะเสริม ตรงนี้จะเป็นมุมของ อ่าวิวนะครับ วิวฉากหลังนะครับ จะเป็นภูผาม่านสวยนะครับ ทางรีสอร์ทก็จัดให้นะครับ มีสวนสวย มีต้นไม้แล้วก็มีพื้นที่ถ่ายรูปนะครับ เหมาะกับ คนที่ชอบถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ได้ทุกจุดทุกพื้นที่
ถ่ายรูปให้แน่
สวยมากเลยนะครับ มีรถไว้บริการด้วยนะครับ สามารถขับเล่นขับเที่ยวได้ ฉากหลังก็จะเป็น ในส่วนของ ที่จุดถ่ายรูป น่าจะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าที่นานะครับ บริเวณรอบๆจะเป็นที่นาเป็น บ้านเรือนคนนะครับ มีรีสอร์ทเป็นจุดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักด้วย เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น เหมือน คอนเทนเนอร์หรือเปล่าครับเขาเรียก เป็นห้อง โซนด้านหลัง แล้วก็โซนด้านนี้จะเป็นห้องพักนะครับ โซน เอ หนึ่ง จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้า เป็น เอ หนึ่ง มีสระว่ายน้ำ อันนี้ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ มีทั้งหมด สี่ห้องใหญ่ น่าจะมีห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนนะครับ มีระเบียงด้านบนด้วย มีอ่างด้านหน้านะครับ มีสระว่ายน้ำ ส่วนนี้เป็น บี หนึ่ง บี สอง เช้านี้ก็เช็คอินออกหลายห้องนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์เนี่ยจะเต็มนะครับ ต้องจองก่อนล่วงหน้า บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ นะครับ จะอยู่ติดกับ อ่า คาเฟ่นะครับ ผาม่านเมาท์เทนวิว มีคาเฟ่ไว้บริการด้วยนะครับ อาหารเครื่องดื่มอร่อยนะครับ และนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป อันนี้เราถ่ายกันวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเที่ยวไหนดีนะครับ ก็สามารถมารับชมคลิปนี้นะครับ ตัดสินใจได้ ผมบอกว่าถ้าเต็มห้าให้ห้า เต็มสิบให้สิบ เต็มร้อยให้ร้อยครับ งานบริการนะครับ เต็มที่ สามารถใช้เครื่องเสียงได้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในห้วงจำกัดเวลานะครับ จำกัดเวลาอยู่ประมาณสี่ทุ่ม เพราะว่าห้องอื่นอาจจะต้องการการพักผ่อนนะครับ ก็ห้องพักก็จะอยู่ห่างกันพอสมควรครับ เป็นจุดๆ จุดนั่งถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลังจะเป็นภูผาม่านครับ สวยงามมาก วิวมันได้นะครับ บรรยากาศมันได้ อันนี้จะเป็นนาข้าวนะครับ เหมือนทำข้าวด้วยแล้วก็เป็นที่ประดับด้วย ทุกคนจะได้มาดูมาเรียนรู้กัน พื้นที่ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับ ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ห้าเต็มห้า สิบเต็มสิบนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็มีคาราโอเกะร้องนะครับ ใครที่ต้องการก็สามารถสั่งจองกับทางรีสอร์ทได้นะครับ ก็มีไว้บริการ มีเครื่องดื่ม มีหมูกระทะนะครับ มีอาหารจานเดียวก็มีตอนเช้ามีข้าวต้มกับไข่กระทะเสิร์ฟนะครับ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เสิร์ฟหน้าห้องพักเลย สามารถมาใช้บริการได้ครับ มีมาด้วยกันห้าคนนะครับ ห้องพักพักได้สี่ สี่ สี่ท่าน สี่ที่ครับ ห้องละสองคน แล้วเขาก็มีที่นอนเสริมให้หนึ่งที่นะครับ พร้อมอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว ผ้าห่มนะครับ ฟูกอะไรเรียบร้อยนะครับ โอเคมาก เดี๋ยวพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับหนึ่งสถานที่ที่ จะมาพักผ่อน นะครับ ก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่าห้องพักแต่ละห้องนี้เราจะ เขาจะให้มันห่างกันพอสมควร นะครับ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าไม่ได้รบกวนกันจนเกินไปนะครับบางที่อาจจะ ติดติดกันนะครับแต่ที่นี่จัดแบบ ก็โอเคครับเหมือนบ้านที่ เป็นหลังๆแล้วห่างกัน และสถานที่สะอาดครับ สะอาดดีสวยงาม บรรยากาศแบบธรรมชาติวิวธรรมชาติที่มีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร จัดตกแต่งเพิ่มเติมแต่ว่าลงตัวมากครับกับพื้นที่ที่ เป็นบรรยากาศของ ภูเขา ใครที่ติดตามรับชมช่องอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ปกติแล้วจะอยู่หลังฮ้านหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับเป็นผู้จัดการการแสดง ก็จะมีคลิปของทีมงานบ้างนะครับเบื้องหลังบ้างเบื้องหน้าบ้าง นะครับหรือเป็นคลิปของหัวหน้าบ้างนะครับบางทีทำอาหารทำกับข้าว ก็จะ ถ่ายลงให้ทุกคนรับชมกันนะครับหลายคลิปหลากหลายนะครับแต่ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับ หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรา ครับเพราะว่าผมจะได้ไปเดินสายตลอดนะครับบางทีก็ไปกับหัวหน้า นะครับหัวหน้าบูจักรพันธ์ลำเพลินหัวหน้านิก นะครับแอดมินตุ้ย ก็จะไปด้วยกันตลอดนะครับ วันนี้ก็มาเล่นที่ชัยภูมิมีโอกาสได้มาพักผ่อนนะครับก็หัวหน้าก็มาพักผ่อนก่อนนะครับ อยู่ที่ ผาม่าน เมาท์เทนวิว นะครับเลยมีโอกาสได้มา ทำคลิปถ่ายคลิปให้ดูนะครับเอาแบบเรียวๆนะครับเสียงสดๆพร้อมกับปั่นจักรยาน นะครับ ให้คนที่สนใจหรือกำลังตัดสินใจว่าจะพักที่ไหนดีในช่วงหน้าหนาวนะครับแต่วันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ กลางคืนก็ประมาณสัก สิบแปดนะครับ เช้าก็สิบสี่องศา ครับ เจ้าของนะครับแม่บ้านบริการดีนะครับเป็นกันเอง นะครับห้องพัก ถ้าเราจะทำกับข้าวหรือมี ปิ้งย่างก็สามารถขอเตาได้นะครับ สระตัวนี้มีปลาด้วยนะครับมีปลานิลนะครับถ้าอยากจะตกก็สามารถ สั่งเบ็ดได้นะครับมีเหยื่อมีอะไรให้แล้วก็มาเผานะครับทำเป็นปลาเผากินได้ หน้าห้องพักได้เลยนะครับ เมื่อคืนก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเรามีซื้อมาจากตลาดก็เลยไม่ได้มาทำกินกันนะครับ ครับมีตะไคร้มีอะไร พื้นบ้านเรา ฝั่งนี้ นี่นะครับครับผม ครับอันนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะครับเมื่อคืนใช้กัน ร้องเพลงนะครับอันนี้เป็นห้องบริเวณด้านหน้า ครับ ซี หนึ่ง ครับบริเวณในห้องก็จะเป็น ถ้าเข้ามานะครับก็จะเป็น ห้องนอน นะครับซ้ายขวาแล้วก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำนี้ เป็นห้องใหม่สะอาดสะอ้านนะครับ น่าอยู่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะครับ ห้องน้ำรวมก็มีนะครับ ครับเข้ามาห้องพัก ก็จะเป็นที่นอนนะครับ มีทีวี นะครับมีพัดลมให้มีแอร์นะครับแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากมีชุดอาบน้ำให้นะครับ มีแปรงสีฟันมีผ้าห่ม นะครับครีมอาบน้ำให้มีกระจกกระจกพร้อมนะครับ นี่ ฟูครับปั่นจักรยานมานะครับ ด้านหน้าจอดรถได้ สองถึงสาม คัน นะครับ มีพื้นที่นะครับมองออกไปหน้าห้อง ก็จะเป็น ภูผาม่านนะครับ นั่งทานอาหารได้มีเต็นท์ให้นะครับฝนตกไม่ต้องกลัว ด้านข้างก็จะมีเถียงนาน้อย นะครับมีเปลไว้ให้นอนด้วย นะครับอันนี้จะเป็นเบ็ดที่เรา ตกไว้นะครับแต่ว่าปลาเล็กจะมากินไปแล้วนะครับ มีเรือให้พายนะครับมี ของเล็กๆน้อยๆให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศการท่องเที่ยวกับธรรมชาติ นั่นจะเป็นด้านหน้าแล้วก็อีกหนึ่งห้องด้านหน้านะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็น ทุ่งนาหมดเลยครับทุกคน ใครที่อยากจะสัมผัสกับบรรยากาศ ทุ่งนานะครับบรรยากาศ สบายๆนะครับ มาได้ เช้านี้จะลมมีลมนิดหน่อยนะครับ ชอบมากครับบอกเลยว่าผมชอบชอบ คือให้สิบเต็มสิบให้ร้อยเต็มร้อย กับบรรยากาศกับเขาเรียกว่าอะไร คนไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้พลุกพล่านเราสามารถ ถ่ายรูปได้ทุกจุด นะครับ มีจุดตรงไหนถ่ายรูปถ่ายได้หมดเลยนะครับเพราะว่าคนมาพักก็ถือว่า จำนวนไม่ได้มากนะครับ คือเสียงดังได้นะครับ สงบได้ ครับคนจะไม่เยอะ ไม่มี feel แบบ อ่านั่งทานข้าวเยอะๆดนตรีสดอะไรครับ ห้องก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบห้องเท่านั้นครับ อยู่ห่างกันมาก ครับ สามารถมาได้นะครับทุกคน ตัดสินใจได้เลยนะครับ ทักเข้าไปที่เพจสอบถามราคานะครับ จองไว้ก่อน ถ้าเป็นศุกร์เสาร์นี้จะเต็มกับนักขัตฤกษ์นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ราคาถือว่าคุ้ม จริงๆกับวิวที่เราได้นะครับ อยู่รอบๆฝากทุกคนนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากจะให้ผมลงคลิปอะไรบ้าง สนใจคลิปอะไรบ้างนะครับ หรือนะครับใครที่ติดตามซานเล้าบันเทิงศิลป์อยู่นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ อยากให้ผมถ่ายพระเอกคนไหน ติดตามหัวหน้า ติดตามพระเอกนางเอกคนไหน นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ อยากจะ ดูใครเป็นพิเศษนะครับ อยากจะให้ใครมาพูดคุยด้วยครับ มีเวลาผมจะไป พูดคุยนะครับ อยากจะ ให้น้องๆคนไหนนะครับ ได้มา อยู่ในช่องผมบ้าง คอมเมนต์มาได้นะครับ ทุกคนเวลาผมลงคลิปก็ฝากติดตามนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับ เป็น ช่อง น้องใหม่นะครับ ก็ปีนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีสี่นะครับ ได้มีโอกาสได้มาร่วมกับ หัวหน้านะครับ หัวหน้าเมตตาให้ มาช่วยงานในส่วนของผู้จัดการการแสดงนะครับ ดูแลในส่วนของ ศิลปินนะครับ เวทีต่างๆ ความพร้อมของการแสดงนะครับ ของแต่ละวัน คอยดูแลให้บริการน้องๆนะครับ อยากจะให้ ถ่ายน้องคนไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม มีเวลาเพราะว่าผมออกหน้างาน ก่อนทุกวันอยู่แล้วครับ ผมไปกับรถบัสศิลปินนะครับ เพื่อที่จะดูแลน้องๆศิลปินทุกคนในทุกๆพื้นที่นะครับ อยู่บนรถแล้วก็อยู่หลังเวที อันนี้เป็น ซี สอง นะครับ หน้าที่เลยก็คือนะครับ คอยดูแลศิลปิน แล้วก็คอยติดต่อประสานงานกับเจ้าภาพครับ การเปิดงาน การ แสดงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น มีเจ้าภาพมาเปิดงานแล้วจะร้องเพลงไหมนะครับ มีรำส่งดวงวิญญาณไหมนะครับ ก็ต้องเรียงคิวให้ ประสานงานกับช่างเสียง ช่างไฟ นะครับ การ test เสียง test ไมค์ต่างๆ ดูแลนะครับ ให้ครบให้จบ เพื่อที่จะ รูปแบบการแสดงจะได้เต็มร้อยนะครับ วันหนึ่งเพราะว่าเราเดินสายไปทุกๆจุด มันจะ เขาเรียกว่า มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดครับ ในเมื่อเป็นเวทีที่เคลื่อนย้ายตลอดนะครับ มันก็เลย จะต้อง คอยควบคุมดูแลตลอดนะครับ เพราะว่ามันเจอฝนบ้างนะครับ เจอลมบ้าง ทุกๆพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเก้งอดิศักดิ์ด้วยนะครับ ทุกคน ฝากด้วยครับ ยังไงก็ครั้งแรกกับ อ่า ผาม่าน เมาท์เทนวิว ก็ถือว่าประทับใจครับ สิบเต็มสิบ ร้อยเต็มร้อยเลยครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ